ครับสวัสดีครับนี่เจชเมอร์ครับนี่นำสถานตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน MITSUBISHI อ่า Heavy Duty นะ มีปัญหาเปิดใช้งานนะครับสามสิบนาทีคอยเย็นเป็นน้ำแข็งนะครับ บางทีก็กลางวันบางทีเปิดไม่เป็นแต่กลางคืนเป็นแน่นอนใช่ไหม
เป็นแน่นอนครับ
โอเค เน้นกลางคืนชอบเป็นกลางวันไม่ค่อยเป็น โอเคลูกค้าแกะไว้แล้วนะครับ กากก็คือจะเป็นน้ำแข็งเต็มนี่เลยนะครับ แอร์ก็ สู่ Heavy Duty ก็ เป็นรุ่น เอส อาร์ เค หนึ่งสาม ซี อาร์ เอส ขีด เอส สอง นะครับ รุ่นนี้ก็ตีไว้ หมื่นสอง หมื่นสาม บี ที ยู นะครับ หน้าแอร์ก็เย็นนะ โอเคเดี๋ยวจะมาจับกระแสดูว่ารุ่นนี้เท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคจับกระแสดูนะครับ สี่จุด สามสี่ นะครับ จับสายตรงเมนสีฟ้านี่นะ อันนี้เป็น N นะ อ่ะลองกดปิดรีโมทนะพี่ ลองปิดดูนะว่าดับดับไหม กดปิดนะครับกดรีโมทปิดนะ โอเคก็ตัดนะ อ่านี่ก็ตัดเรื่อง คอมเพรสเซอร์ต่อตลอด อย่างนี้ ต้องดูด้านในก็จะมี ความเป็นไปได้นะครับ ก็จะมี เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ารุ่นนี้มีเซ็นเซอร์น้ำแข็งแล้วนะครับ น่าจะมีนะก็ต้องดูเซ็นเซอร์น้ำแข็งอยู่ด้านบนนะครับ โอเคเดี๋ยวต้องรบกวนขอเก้าอี้หน่อย โอเคก็เดี๋ยวต้อง ตัวสายเซ็นเซอร์ น้ำแข็งอยู่นี่นะ ไอ้นี่เคยเปลี่ยนไปยัง
ไม่เคยครับ
เอ๊ะแต่นี้มันเมื่อกี้มันวางอยู่ข้างนอกหรือว่ามันหลุดออกง่ายจัง
ผมเนี่ยถอดครับพี่
อ๋อถอดเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่า มันเหมือนว่ามันไม่เย็นนะครับ
ฮะ
ผมเลยถอดออกฮะ
อ๋อถอดรอยไว้เหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อถ้าถอดรอยไว้มันมันจะไม่ตัดนะ ถอดไว้ข้างนอกอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่เพราะว่ามัน
อ๋อมัน
มันมันมันไม่เย็นมันทำงานแป๊บนึงแล้วมันก็ตัดเลยฮะ
อ๋อทำงาน
มันยังไม่ถึงความเย็นที่เราตั้งไว้เลยฮะ
อ๋อก็ก็อันนี้แหละมันก็น่าจะมีปัญหา โอเคเดี๋ยวต้องวัดดูค่านะเดี๋ยวต้องรื้อเมนบอร์ดมาดูกัน อันนี้ก็ขับมาพัดลมก็ หนึ่งจุดห้า ไมโคร ห้าร้อยโวลต์เนาะ อ๋อเมนบอร์ดอยู่ด้านในห้องเลือกกัน โอเค เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนตันแล้วนะ โอ้ตันฝุ่นเยอะนะครับ หลังหลังเยอะอยู่นะ
ครับ
หน้าไม่เท่าไหร่เลย ข้างหน้ามองดูแจ่มๆอยู่แต่ก็มีฝุ่นละเอียดนะครับ ดูเซ็นเซอร์กัน ดูว่าค่าเท่าไหร่นะครับ โอเคครับนี่แกะบอร์ดทีนี้ก็จะมีฝุ่นหน่อยเดี๋ยวค่อยล้าง นะครับ โอเค ตรงนี้ ไอ ซี switching เขาอยู่นี่ ดูเบอร์ไว้หน่อยนะเผื่อเขาต้องใช้ regulate แล้วว่าตอนนี้ switching ไปด้วยกัน อ๋อนี่ regulate ห้าโวลต์ switching อยู่นี่ อ๋อเบอร์ไม่ชัด อ่ะเบอร์นี้ครับ เอ หกหนึ่งหกเก้านะครับ เจ็ดขาแปดขานะครับ ไอ ซี หนึ่งศูนย์ ถ่ายไว้เผื่อใครต้องใช้นะเวลามันช็อตมันระเบิดมา หาข้อมูลยากนะ โอเค เดี๋ยวถอดไปแล้วนะเซนเซอร์อ่ะเซนเซอร์อุณหภูมิถอดมาแล้วนะครับ จะเป็นคู่นะครับแต่เราก็เปลี่ยนเดี่ยวได้นะครับเดี๋ยวจะวัดดูก่อนเดี๋ยวเช็คทั้งสองค่าดูนะครับ ต้องถอดออกจาก ให้หายเย็นก่อนนะครับ ค่านะครับตอนนี้ สามจุดแปดหนึ่ง นะไม่ แน่ใจนะปกติมัน แปด เค แล้วป่ะ สาม สามจุดแปดศูนย์ นะครับ อ่ะ โอเควัดดูตัวเทอร์มิเตอร์ของ ไอ้นี่ก็ค่าเดียวกันนะครับสมมติจะค่าเดียวกัน ก็ สามจุดหกเจ็ด นะครับ ตีไว้ประมาณ สี่ เค นะครับ ดูเราก็ไม่น่าเสียนะ โอเคน่าจะ น่าจะต้องล้างแอร์ละครับ เดี๋ยวยังไงช่างแมวขอถอดล้างแอร์ก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดดูอีกทีนะครับ แล้วก็ล้างเมนบอร์ดนี่ด้วยนะครับทำความสะอาด ให้ดีเลยนะครับ โอเคครับนี่ก็ นี่นะแกะล้างน้ำออกนะให้เห็นนะครับ มีลูกค้าเขามีฉีดล้างอยู่ผมก็ลอกเองอยู่แต่ว่าตรงนี้ถาดน้ำน่าจะไม่ได้ออก มันก็ มันจะเป็นน้ำโมกอะครับประมาณนี้แหละ ไงต้องล้างดูก่อนแล้วก็ดู วัดคาปาเมนบอร์ดอีกด้วยนะครับดูว่า รอบมอเตอร์พัดลมมันต่ำลงด้วยหรือเปล่านะครับบางที โอเค เดี๋ยวเตรียมหัวล้างล้างฉีดไป อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ ล้างแล้วประกอบนะครับเปิดเบรกเกอร์ก่อน ปั๊บ พลิกไหมเนี่ยสายหลุดเลยว่ะโอเคบานสวิงเปิดนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็ดนะบางจุดก็จะมีเลอะอยู่ อ่ะ อ่ะโอเคครับ โอเคเปิดแล้วนะครับ เวลาประกอบก็ระวังตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ถ้าเข้าไม่เข้าล็อกก็จะ ปิดเปิดปิดเปิดเองนะครับแอร์ ปิดเปิดเองอัตโนมัติ เปิดเองดับเอง ตัวนี้ก็มีสติ๊กเกอร์ประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับ ตอนนี้ก็นั่งรออย่างเดียว คิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรอก โอเคเสียงคอมเอ่อรีเลย์ทำงานนะครับ อืมพัดลมตั้งเบอร์สามอ่ะ ตั้งเบอร์แรงสุดนะครับ
ใช่ครับ
โอเค โอเคเมื่อกี้คาปาก็เช็คไมโครไม่แห้งนะครับ ลมออกสม่ำเสมอนะครับ โอเค อ่ะโอเคครับยังไงก็พยายามล้างแอร์ทุกๆหกเดือนนะครับหรือว่า ถ้าใช้งานหนักเปิด หนักๆหรือว่าที่บ้านมีทำก่อสร้างใกล้ๆหรือว่ามีฝุ่น ดอกหญ้าอะไรเงี้ยก็อาจจะสามเดือนครั้งนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยตามกด subscribe กดไลค์แชร์ก็เป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับอาการนี้ก็คือตัดบ่อยนั่นเองครับ คอยร้อนตัดบ่อยแล้วก็ทำให้ห้องไม่เย็นเพราะว่าเขามองว่าเย็นแล้วก็คือระบายความเย็นไม่ออก ก็คือดูดซับความร้อนในห้องนะครับดูดเข้าด้านด้านหลัง เพื่อไประบายออกด้านนอกนะครับไม่ได้ ก็คือมันมองว่าเย็นแล้วนะครับตัวแอร์ก็เลยทำให้เซ็นเซอร์ มองว่าเอ้ยตัดได้แล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นอาการตัดถี่ๆนะครับ แล้วก็พอลูกค้าเข้ารอยเซ็นเซอร์น้ำแข็งออกมันก็ ไม่ตัดน้ำแข็งนั่นเอง ก็ก็เลยกลายเป็นอาการน้ำแข็งเต็มแผงนะครับ